สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่สำนักงานที่ดินนะคะ ปราจีนบุรีสาขากบินทร์บุรีนะคะ วันนี้เราก็มาส่งมอบความสุขโอนกรรมสิทธิ์บ้านให้ลูกค้านะคะหนึ่งครอบครัวนะคะ คุณพนัชกรนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพนัชกรนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ และครอบครัวนะคะ ขออนุญาตมอบร่มนะคะ ที่ระลึกจากคิงบูรพาให้นะคะ ขออนุญาตสอบถามคุณพนัชกรนิดนึงวันนี้นะคะ ถึงความรู้สึกที่ได้บ้านนะคะ ดีใจไหมวันนี้
ดีใจมากค่ะ ที่คิงบูรพาทำให้มีบ้านค่ะ
จนได้บ้านนะคะ แล้วก็เอกสารนี่คือยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายมาก
ง่ายๆมากเลย
คือทางคิงบูรพาจัดให้เลยค่ะ
ความฝันของครอบครัวเลยเนาะที่อยากมีบ้านนะคะอย่างคุณผู้ชายก็ดีใจนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่มีบ้านให้ลูกนะคะ อย่างคุณพนัสกรก็ดีใจดันกันแบบสุดๆนะคะจนได้บ้านนะคะ
ใช่
จากที่แบบดูเหมือนจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็ดันจนได้นะคะเนาะอันก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับลูกค้านะคะ
ใช่
คุณพนัชกรอยากจะฝากอะไรถึงลูกค้าหรือเพื่อนๆที่กำลังมองหาบ้านอยู่ตอนนี้ไหมคะ
แนะนำเลยค่ะ คิงบูรพาทำให้คนที่ใฝ่ฝันอยากมีบ้านทำให้มีบ้านได้ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาบ้านอยู่ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อย่าลืมเข้ามาเริ่มต้นที่คิงบูรพานะคะ ตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นมากมายนะคะอาทิเช่นนะคะ โครงการน้ำทิพย์หนักๆจัดใหญ่ส่งท้ายปีนะคะ เข้ามาจองบ้านในเครือน้ำทิพย์กับเรานะคะ รับไปเลยนะคะ ส่วนลดมากมายแล้วก็ของแถมกว่า ยี่สิบ รายการนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ